ผ้าปาเต๊ะนะคะ เย็บนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าปาเต๊ะที่ว่ามีสองด้านนะคะ แต่ยังไม่เย็บนะคะ ราคาสองร้อยบาทนะคะ สีสดทุกผืน ตรงกลางเป็นเหลืองมัสตาร์ดนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ เป็นเหลืองสว่างเลยนะคะ สีสดมากนะคะ สีต่อไปนะคะ เป็นสีเขียวนะคะ ตรงกลางเป็นเขียวตอง ตรงนี้เป็นเขียวอ่อนนะคะ ดอกไม่เยอะ สามารถเย็บเป็นผ้าถุงอะไรก็ได้นะคะ หรือว่าเย็บเป็นชุดก็สวยนะคะ ด้านนี้เป็นเหลืองอ่อนนะคะ สว่างสีสว่างราคาสองร้อยบาททุกผืนนะคะ ตรงนี้ตัวนี้เป็นสีฟ้าเข้มนะคะ ตรงนี้เป็นฟ้าฟ้าอ่อนนะคะ ทุกตัวจะเป็นสีสว่างหมดเลยนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นสีม่วงนะคะ ตัวนี้ม่วงเม็ดมะปริงนะคะ ตรงกลางนะ ส่วนด้านข้างเป็นม่วงอ่อนนะคะ สวยมากเลยค่ะ ทุกผืนเลยนะคะจ้ะ สองร้อยบาททุกผืนนะคะ กว้างมากๆ ตัวนี้เป็นเขียวเป็นม่วงเข้มนะคะ นี่เป็นม่วงม่วงอ่อนนะคะ ราคาสองร้อยบาทจ้ะ